สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ 23 ธันวาคม 2568 เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ การฑูตมือคนละชั้น เขมรท่องแต่คำว่าไทยรุกราน แต่เมื่อวานเป็นวันประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนในเรื่องสันติภาพแท้ๆที่มาเล ไทยไม่เคยรุกรานใครก่อน แต่เขมรกลับระดมยิงเข้ามาที่บ้านคลองแผงตาพระยาสระแก้ว สิบเอกกัมปนาททองแสง สังกัดกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ ต้องพลีชีพเพื่อปกป้องอธิปไตยแผ่นดินเป็นรายที่ 22 แล้วแบบนี้มันจะสันติภาพกันได้อย่างไร นายเติ้งซีจวิน เอกอัครราชทูตและผู้แทนพิเศษด้านกิจการเอเชีย กระทรวงการต่างประเทศจีน และนายจางเจิ้นเว่ย เอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย ที่เข้าพบนายกอนุทินที่ทำเนียบเมื่อวาน เพื่อหารือเรื่องไทยเขมรด้วยไม่ต้องการเห็นความขัดแย้งในภูมิภาคนี้ แต่เมื่อทราบเหตุการณ์สดๆร้อนๆว่าเขมรเปิดก่อนอีกแล้ว จนทหารไทยเสียชีวิตเช่นนี้ ก็นึกเห็นใจท่านทั้งสองในฐานะทูตสันติภาพ เพราะเหตุที่เกิดคงทำให้ท่านลำบากใจที่จะเอ่ยปากให้ไทยสงบศึกกับเขมร เพราะมันชัดคาตาว่าฝ่ายที่ถูกรุกรานคือไทย ฉะนั้นถ้าจะให้เกิดสันติภาพไม่จำเป็นเลยที่ต้องมาร้องขอไทย เพียงแต่จีนรวมทั้งสหรัฐไปบอกให้เขมรหยุดรุกรานไทย และทำตาม 4 ข้อในปฏิญญาสันติภาพที่ตกลงกันแล้วให้ปรากฏเท่านั้นทุกอย่างจบ ไทยนั้นรักสงบไม่ชอบรบถนัดแต่รัก จนบ้านเมืองคึกคักไปด้วย LGBTQ เขารู้กันทั้งโลกไม่เคยรุกรานใคร แต่ถ้าใครมารุกรานไทยแล้วมึงจะรู้ว่านรกมีจริง ทุกคนอยากรู้ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนัดพิเศษที่มาเลว่าด้วยเรื่องไทยเขมรได้ผลเป็นยังไง ขั้นแรกบอกก่อนเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน ประชุมเมื่อวาน 22 ธันวาคม ไม่ใช่การจับให้ไทยกับเขมรเจรจาสงบศึก แล้วรัฐมนตรีต่างประเทศก็ล้อมวงดูหรือคอยเป็นลูกคู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เขาเพียงอยากให้ท่านสีหศักดิ์รัฐมนตรีต่างประเทศไทย และนายปลักสุคนรัฐมนตรีต่างประเทศเขมร เอาความจริงที่เกิดขึ้นมาบอกให้ที่ประชุมได้รู้ตามเป็นจริง แลกเปลี่ยนมุมมองกัน และหาทางออกจากความขัดแย้งร่วมกัน รวมทั้งข้อเสนอเป็นทางออกสู่การหยุดยิงถ้ามี สำหรับไทยชัดเจน เขมรทำตาม 4 ข้อทุกอย่างจบ ลดอาวุธ ลดกำลังทหาร เก็บกู้ทุ่นระเบิด ปราบอาชญากรรมข้ามแดนและแก๊งสแกมเมอร์ รวมถึงการจัดการปัญหาการรุกล้ำพื้นที่ ส่วนจะจบไม่จบก็อยู่ที่เขมรจอมสับปรับนั่นแหละ นี่ก็เห็นฮุนเซนส่งสัญญาณโดยประกาศยุทธศาสตร์สงครามระยะยาวกับไทย ขอให้จริง ถ้าไม่จริงลูกหมา 500 ชาตินะ มาดูท่านสีหศักดิ์แถลงหลังเสร็จประชุมดีกว่า ว่ามีเนื้อหาอย่างไรบ้าง ประเด็นหลักๆท่านพูดว่า นับตั้งแต่เกิดเหตุปะทะในช่วงรัฐบาลที่ผ่านมา ไทยพยายามแก้ไขปัญหาผ่านกรอบทวิภาคีมาโดยตลอด แต่ฝ่ายกัมพูชาพยายามนำประเด็นเข้าสู่กรอบสหประชาชาติแทนการเจรจาระหว่างสองประเทศ รวมถึงการเผยแพร่เทปเสียงจากการหารือ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อบรรยากาศความไว้วางใจ อันเป็นปัจจัยสำคัญในการแก้ไขปัญหา การลงนามข้อตกลงหยุดยิงที่เมืองปุตราจายาเมื่อ 28 กรกฎาคม และข้อตกลงสันติภาพที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เมื่อ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา สะท้อนความตั้งใจจริงของไทยในการเดินหน้าสู่สันติภาพ ยืนยันว่าข้อตกลงร่วมกับกัมพูชาเป็นเส้นทางสู่สันติภาพ แต่ฝ่ายกัมพูชาจำเป็นต้องปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างครบถ้วน ทั้งการลดอาวุธ ลดกำลังทหาร การเก็บกู้ทุ่นระเบิด และการปราบปรามอาชญากรรมข้ามแดนและแก๊งสแกมเมอร์ รวมถึงการจัดการปัญหาการรุกล้ำพื้นที่ ซึ่งทั้ง 4 ประเด็นนี้ถือเป็นสาระสำคัญ โดยเฉพาะประเด็นเก็บกู้ทุ่นระเบิด เป็นเรื่องที่ประเทศไทยให้ความสำคัญอย่างยิ่ง หลังเกิดเหตุ ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดจนขาขาดมาแล้ว 6 ครั้ง และหลังการลงนามข้อตกลงยังเกิดเหตุซ้ำเป็นครั้งที่ 7 ซึ่งเป็นเรื่องที่ประชาชนไทยต้องการคำอธิบายที่ชัดเจน แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่เป็นรูปธรรมจากฝ่ายกัมพูชา ท่านศรีศักดิ์ส่งยิ้มเพชฌฆาตไปทั่วๆ แล้วกล่าวต่อว่า การเข้าร่วมประชุมครั้งนี้ ไทยไม่ได้มีเจตนาจะกล่าวโทษฝ่ายใด แต่ต้องการให้เกิดกระบวนการหยุดยิงที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงการประกาศฝ่ายเดียว พร้อมตั้งข้อสังเกตว่า แม้กัมพูชาจะพูดถึงการหยุดยิงในเวทีต่างๆ แต่กลับไม่เคยหารือกับไทยโดยตรง ทำให้การเดินหน้าสู่สันติภาพเป็นไปได้ยาก ทั้งนี้ไทยเสนอให้มีการหารือระหว่างทหารของทั้งสองฝ่าย โดยใช้กรอบคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC ปรากฏว่าเขมรยอมรับข้อเสนอนี้ และตกลงให้มีการประชุม GBC ในวันที่ 24 ธันวาคมนี้ เพื่อหารือขั้นตอนต่างๆ ในการนำไปสู่การหยุดยิงอย่างเป็นรูปธรรม ที่ท่านเสียศักดิ์ย้ำคือ จนถึงขณะนี้ยังไม่มีข้อตกลงหยุดยิงอย่างเป็นทางการ ต้องรอผลการหารือระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทั้งสองประเทศในวันที่ 24 ธันวาที่จันทบุรี สาระสำคัญที่ท่านเสียศักดิ์แถลงที่น่าสนใจคือ 1. ขณะนี้ยิงกันไปตามฐานานุรูป 2. ไทยพร้อมหยุดยิง แต่เขมรต้องทำตาม 4 ข้อนั้นให้เกิดผลเป็นที่ประจักษ์ก่อน 3. ไทยเน้นกรอบทวิภาคี คือข้อพิพาทไทยเขมรนี้จะตกลงกันเอง คนอื่นห้ามยุ่ง ปรากฏว่าเขมรยอมเงื่อนไขโดยไม่มีข้อแม้แต่เบี้ยวทุกครั้ง ฉะนั้นรอดูวันพุธที่ 24 ธันวาที่พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมไทยกับพลเอกเตียเซยหารัฐมนตรีกลาโหมเขมรเขาจะคุยกัน ส่วนจะมีผลออกมาแบบไหนก็ต้องตามไปดู กรอบที่ฝ่ายไทยมอบให้พลเอกณัฐพลไปตกลงหรือไม่ตกลงชัดเจนอยู่แล้ว ที่สำคัญพลเอกเตียเซยฮานั่นแหละว่าฮุนเซนจะประทับทรงว่าอย่างไร ตรงนี้ผมไม่ติดใจเพราะรู้อยู่แล้ว รับปากกับไม่รับปากของเขมรค่าเท่ากัน ที่ผมอยากเน้นเป็นการทำความเข้าใจคือเรื่อง MOU 43 ที่อยากให้เลิกกันนั่นนะมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียถ้ารู้จักใช้ ท่านสังเกตเห็นไหม ที่ประเทศอื่นๆฉวยโอกาสสอดแทรกเข้ามาในเรื่องนี้ไม่ได้โดยตรง และเขมรจะลากเรื่องไป UN ก็ไม่ได้ ไปศาลโลกก็ไม่ได้ ก็เพราะ MOU 43 ที่เป็นข้อตกลงระหว่างไทยเขมรเป็นทวิภาคีระหว่างไทยเขมรเท่านั้น จะตกลงกันมือที่3ไม่เกี่ยว ดังนั้นจึงเห็นในคำแถลงท่านเสียศักดิ์ซึ่งเน้นว่า ไทยพยายามแก้ไขปัญหาผ่านกรอบทวิภาคีมาโดยตลอด แต่กัมพูชากลับพยายามนำประเด็นเข้าสู่กรอบสหประชาชาติแทนการเจรจาระหว่างสองประเทศ MOU 43 ตรงประเด็นทวิภาคีนี่แหละทำให้ทั้งสหรัฐทั้งจีนหรือประเทศไหนๆเพียงและเล็มส่งความปรารถนาดีอยู่แค่วงนอก จะเข้ามาล้วงลูกบีบไข่ในวงในผิดกติกา เพราะ MOU 43 เป็นข้อตกลงทวิภาคีสำหรับจัดการปัญหาชายแดนระหว่างไทยกับเขมรเท่านั้น ถ้าไม่มี MOU 43 ก็เท่ากับไม่มีกรอบไม่มีเงื่อนไขให้ยึดในการเจรจา ป่านนี้เขมรเชื้อชาติสัญชาติลิ้นสองแฉก มันลากเรื่องไปศาลโลกไป UN ทั้งเอาประเทศเกี่ยวเบ็ดไปล่อให้จีนให้สหรัฐเข้ามาล้วงลูกบีบไข่เราหน้าเขียวเป็นพระอินทร์ไปนานแล้ว MOU 43 ในเมื่อในเลวมีดี เราจะรีบยกเลิกไปทำไมล่ะ ใช้จุดแข็งของคำว่ากรอบทวิภาคี เป็นยันกันหมาหิวหมาโหย เข้ามากินรวบไว้ก่อนไม่ดีกว่าหรือ การนั่งโต๊ะเจรจาสงบศึกหยุดยิงนะ วันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ เพราะการนั่งโต๊ะเจรจาก็เหมือนคนเล่นผี เล่นโป๊กเกอร์ แพ้ชนะขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าว่าใครมีมากน้อยกว่ากัน นี่เหมือนกัน ก่อนจะนั่งโต๊ะเจรจาสงบศึก เราก็ต้องมาดูหน้าตักของเราว่า ตีเอาแผ่นดินไทยจากที่เขมรลุกล้ำเอากลับคืนมาได้ครบแล้วหรือยัง ถ้าครบแล้ว การเจรจาก็จะเป็นลักษณะข้าจะเสนอในสิ่งที่เจ้าไม่สามารถปฏิเสธ จะจับมือหรือจะให้จับปืนต่อเลือกเอา กับเขมรห้ามใจอ่อน เพราะมันเป็นสายพันธุ์ไม่รู้คุณคน ก็ดูสิ บ้านแตกสาแหรกขาด สมซานหนีตายมาแล้วเป็นไง ทั้งบ้านหนองจาน หนองหญ้าแก้ว ตาพระยา เราให้อาศัย แล้วมันกลับยึดเป็นแผ่นดินเขมรหน้าด้านๆ ไทยต้องรีบสร้างกำแพงกั้นเขตแดนไทยเขมรในจุดที่เบ็ดเสร็จแล้วโดยเร็วที่สุด คำว่าเชื้อชั่วไม่เคยตายเป็นแบบไหน เขมรก็เป็นแบบนั้น ต้องล้อมคอกให้มั่นคง เพราะวันใดวันหนึ่งในการข้างหน้า สัตว์เนรคุณสายพันธุ์นี้ มันต้องกลับมาราวีไทยอีกแน่ สรุป ศึกเขมรดูเหมือนจะจบ แต่ยังไม่จบ มันจะตอแยยืดเยื้อเป็นมารขวางความสุขคนไทยไปถึงกลางปีหน้า ยิ่งฮุนเซนประกาศยุทธศาสตร์สงครามระยะยาวกับไทย หมายความว่าช่วงนี้ฮุนเซนยังอยู่ แต่ช่วงกลางปีหน้าต้องเชิญอดิศรเพียงเกตไปร้องเพลงอกุลสมเด็จเตโชฮุนเซนส่งท้ายสลักกำมัง คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า
สวัสดีครับ
ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ